ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ มาดูภาพเหตุการณ์โจรลักรถเก๋งครับ ลักกันต่อหน้าต่อตาเลยครับ เหตุเกิดที่หน้าเซเว่นตลาดธนดีนะครับ ใกล้ๆกับห้าแยกเกาะยอครับ เมื่อช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ รถเก๋งมาสด้าสีดำคันนี้ครับ ขับมาจอดหน้าเซเว่นดูครับผู้ชายในวงกลมสีแดงครับ เดินมือไพล่หลังมาเลย ตรงมาที่รถคันนี้ครับ ก็เดินปะปนมากับคนแถวๆนั้นแหละครับ ไม่รู้ละครับว่าใครดีใครโจรครับ น้องผู้หญิงเจ้าของรถคันนี้ลงมาแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายครับ รถยังติดเครื่องอยู่ครับ เพราะว่าลงไปเอาของที่ร้านหมาล่า ที่เปิดขายอยู่แถวๆเซเว่นนะครับอ่าแล้วก็ไอ้บ่าวนี่ครับมันมาจ้องอยู่แล้ว นี่ พอมันเห็นเจ้าของเดินไป ก็เดินไปเลยครับ ไปเปิดประตูรถขับออกไปเลย ฝากระโปรงท้ายนะยังไม่เปิดยังไม่ปิดให้เขานะครับ ไปขึ้นรถ ปิดประตูคลึ้ม เข้าเกียร์ แล้วก็ขับไปเลยครับ นั่นนั่นน้องเจ้าของครับ ถือกล่องโฟมมา อือหือไม่ทันครับ จะตามนะครับ ไม่ทันจริงๆครับมันไปแล้วครับ มันไปแล้ว มันไปแล้วครับ ก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ คือลงจากรถไปเอาของแวบเดียวจริงๆครับ แค่หันหลังให้ หันไปยกของ หันมาที่รถอีกที รถวิ่งไปเองแล้ว มันเอากันง่ายๆเลย เผลอไม่ได้เลย โจรมันมีทุกที่จริงๆ ไว้ใจใครไม่ได้เลยครับคือถ้าหน้าเหมือนมาริโอก็ได้รู้ไปครับว่าอ๋อมาริโอแต่ถ้าหน้าเหมือนตัวพ่อจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าหน้าตาแบบไหนได้ยินแต่เสียง ยิ่งคนเดินกันผ่านกันแบบนั้นครับ แยกไม่ออกบอกไม่ได้เลยครับว่าไหนคนไหนโจรเร็วจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับยังโชคดีครับเพราะว่าตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็ชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.เมืองสงขลาทีมของพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพันตำรวจโทเอกภพมุสิกปักรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็พันตำรวจตรีชวันวิทย์บุญส่งปฏิบัติราชการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับตามจับได้แล้วครับตามกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาจับได้ตอนบ่ายสามโมงวันนี้ครับถือว่าเร็วนะครับตามยากนะครับตามรถหายนี่ครับคนนี้ที่ลักไปเดี๋ยวไปดูภาพตอนตำรวจคุมตัวไปชี้จุดไปทำแผนที่เกิดเหตุกันก่อนครับ
ระวังมันขึ้นรถ อ๋อ เอาจีจี เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
นะเมื่อคืนรถจอดตรงนี้แล้วเองเอารถนี้ไปใช่ไหมเอาตอบดิ ใช่ไหม เมื่อคืนรถเนี่ยเจ้าของรถมาจอดเพื่อเอาของขึ้นรถ แล้วเองเดินจากรถแล้วมายืนตรงนี้ แล้วดูพอเจ้าของไปเองเดินมามาขึ้นมากับรถก็ไปใช่ไหมมาแล้วก็ไป เราเราเห็นไหมว่าเจ้าของรถเขาวิ่งตาม
ดูรูปร่างหน้าตาก็โอเคนะครับ ไม่ทรงโจรเลย ทรงดีเลยครับ My name is ภัคพล Nickname is Frame อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ บ้านอยู่แถวๆนั้นแหละครับ เข้าไปทางซอยไปรษณีย์พะวง อ่ะ เอาไปก่อนครับ หนึ่งข้อหา คือวิ่งราวทรัพย์รถยนต์เก๋งในเวลากลางคืน หรือรับของโจรครับ ทีนี้มาดูไทม์ไลน์เส้นทางนี้ว่าขับไปไหนและตำรวจเข้าตามยังไงถึงตามไปถึงบ้าน คือพอหลังจากที่ลักรถไปแล้วนะครับ ตำรวจก็ตามไล่กล้องไปเรื่อยๆครับ ไปพบรถคันนี้โผล่ขึ้นมาจุดแรกที่บ้านหูแร่ตำบลทุ่งทำเสา อำเภอหาดใหญ่ครับ ตอนสองทุ่มครึ่งไปไกลเลยครับ คนละเมืองคนละฝั่งเลยนะครับ จากธนดีไปหูแร่นี่ ห้าสิบหกสิบ โลนี่ได้นะครับก็ไล่กล้องตามไปอีก ก็มาพบรถเก๋งคันนี้ไปโผล่ที่บริเวณแยกเกาะหมีครับ ถนนกาญจนวนิช อำเภอหาดใหญ่ทางไปสงขลาครับ เมื่อเวลาประมาณตีสองสิบเก้านาที แล้วก็ตามไล่กล้องไปเรื่อยๆครับ อีกหลายจุดปรากฏว่าจุดสุดท้ายพบรถคันนี้บริเวณใต้สะพานห้าแยกน้ำกระจายเมื่อเวลาตีสองยี่สิบเจ็ดนาที แล้วก็ได้เลี้ยวลงไปบริเวณซอยข้างที่ทำการไปรษณีย์พะวงครับ และก็เป็นการขับรถวนกลับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับจุดที่ขโมยไป ชุดจับกุมจึงไปวางกำลังเฝ้าสังเกตการอยู่บริเวณหมู่บ้านธนดีครับจนกระทั่งบ่ายสามโมงวันนี้ครับพบรถเก๋งคันนี้ขับมาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลพะวงโดยมีภัคพลเป็นคนขับมาครับก็จับเลยแหลงไหลเลยละครับภาพวงจรปิดมันชัดเจนอยู่แล้วพอถามมิสเตอร์เฟรมภัคพลก็บอกแบบนี้ครับคือตอนนั้นเดินออกจากบ้านจะไปซื้อเหล้ามากินครับแถวธนดีแต่ว่าไม่รู้ผีตัวไหนครับมันยอนอยากจะขับรถเล่นให้มันบายบายใจครับให้มันผ่อนคลายไม่ต้องผ่อนเองก็มาเดินหารถที่จอดติดเครื่องอยู่ริมถนนครับก็มาเห็นรถเก๋งคันนี้แหละครับขับมาจอดพอดีเป็นผู้หญิงด้วยง่ายเลยก็ขับออกไปเลยครับก็ขับไปตามไทม์ไลน์กล้องวงจรปิดที่ตำรวจไล่เช็คนั่นแหละครับดีที่ไม่พ้นไปตูนครับแล้วก็ขับย้อนกลับเข้าบ้านก็อยู่แถวแถวธนดีนั่นแหละครับตอนตีสองแต่ว่ายังไม่บายใจครับคืนนั้นยังขับต่อไปนอนบ้านยายที่สะเดานู่นครับพอช่วงบ่ายๆก็กลับมาบ้านครับยังมีอีกหลายที่ที่อยากจะไปเที่ยวมันยังไม่หายเซ็งแต่ว่ามาถูกจับซะก่อนเซ็งเลยเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ครับ ส่วนน้องผู้หญิงเจ้าของรถดีใจดีใจครับที่ได้รถคืนเมื่อคืนนี้ใจหายใจหายหมดเลยครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยขอบคุณพี่ๆตำรวจชุดจับกุมที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันครับตามจนเจอจนจับได้ดูข่าวนี้จบแล้วเวลาจอดรถดับเครื่องล็อกรถเลยนะครับมันอาจจะไม่โชคดีเหมือนรถคันนี้ทุกคันนะครับ